คลิปนี้เรามาชงเป็นกาแฟนมกันเนาะก็เรียกว่าเป็นลาเต้มะพร้าวน้ำหอมแล้วกันค่ะ เป็นนมมะพร้าวที่แบบจริงๆอันนี้หวานนะคะเนี่ยพอใส่กาแฟลงไปผสมนี่คือหวานมันหอมดีหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาชงกาแฟอร่อยๆนะคะ แชร์เป็นเมนูกาแฟที่เราจะชงมาจาก moka pot ค่ะ เมนูวันนี้เนี่ยเน่ก็คือยังเป็นเมนูเกี่ยวกับมะพร้าวอยู่นะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านที่ขอมาอยากได้เมนูที่ชงจาก moka pot นะคะเป็นพวกกาแฟมะพร้าวนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยชงเป็นอเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมให้แล้วค่ะ คลิปนี้เรามาชงเป็นกาแฟนมกันเนาะก็เรียกว่าเป็นลาเต้มะพร้าวน้ำหอมแล้วกันค่ะสำหรับลาเต้มะพร้าวน้ำหอมวันนี้นะคะ ก็เราจะชงกันแบบ 2 สูตรเหมือนเดิมนะคะ แก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะเนี่ยก็จะใช้ตัว moka pot 3 cup เนี่ยสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ แล้วก็ moka pot 6 cup สำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครขายกาแฟที่ชงด้วย moka pot อยู่นะคะ ก็มาตามดูกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่เน่ใช้วันนี้นะคะ ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ ก็มีกาแฟนะคะ กาแฟนี้เน่ใช้เป็นอาราบิก้า 100% คั่วเข้มค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่ของ Oriental Coffee เรานี่แหละนะคะไซรัป senorita มะพร้าวน้ำหอมค่ะ มีนมสดรสจืดธรรมดาธรรมดานี่แหละยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้เน่ก็ใช้เป็นของเมจิค่ะ เรามาทำกาแฟกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับสูตร 96 ออนซ์ค่ะ เน่ก็จะใช้เป็น moka pot 3 cup แบบนี้นะคะ กาแฟที่เน่จะใช้อะค่ะ เน่จะใช้กาแฟอยู่ที่ 18 กรัมค่ะ 18 กรัมเน่ก็ชั่งกาแฟเลยนะคะ ถ้าเราชงประจำอะค่ะ เราจะรู้เลยว่าเราแค่ตักประมาณไหนนะคะ ได้ 18 กรัม อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนครึ่งเห็นไหมคะ ที่เน่ตักก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมมันก็จะใกล้เคียงกันนะคะ เกินนิดขาดนิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยหลุดกันเท่าไหร่ เพราะนั้นก็คือถ้าใครไม่มีตาชั่งก็พยายามใช้วัสดุที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็พยายามให้มันเสมอกันเสมอกันเสมอกันอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้อัตราส่วนของกาแฟที่เราใส่อะค่ะ ปริมาณที่มันเท่ากันในทุกๆแก้วเดี๋ยวนี่บดแล้วนะคะ moka pot เราก็จะบดละเอียดประมาณแบบเม็ดน้ำตาลเกล็ดน้ำตาลทรายขาวแบบที่เป็นเม็ดเล็กนะคะ เกล็ดเล็ก อันนี้นะคะเราก็ได้กาแฟออกมาเท่ากับที่เราใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 18 18.4 18.5 เนี่ยนะคะ ตอนนี้ออกมา 18.7 ก็คือเรียกว่าก็ใกล้กันนะคะ อาจจะมีความหนักจากอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมา 0.2 กรัมอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโอเคเนาะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าค่ะสำหรับเมนูลาเต้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เนก็จะใส่กาแฟสำหรับสูตร 16 ออนซ์นะคะ ที่น้ำกาแฟที่ 2 ออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นเน่ก็จะต้องมีการตวงน้ำค่ะ เน่ก็เลยจะตวงน้ำเนี่ยใช้น้ำร้อนนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนค่ะที่ 3 ออนซ์ค่ะ เน่ก็เทเลยนะคะ น้ำร้อน 3 ออนซ์ 3 ออน นี่นะคะประมาณ 3 ออนนี่ก็เทใส่ตัวหม้อต้มใส่เลย เสร็จแล้วค่ะเราก็กาแฟเนี่ยมาใส่ตัวบาสเกตของเรานะคะ แล้วเราก็ปิดฝาหม้อเลยค่ะเตรียมต้มนะคะ พอเราใส่น้ำร้อนแล้วอย่าลืมนะคะร้อนหมดแล้วนะคะต้องใช้ผ้าจับค่ะ แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี้ยได้มีการเปิดไฟรอไว้แล้วนะคะเขาจะได้ร้อน อันนี้เราเปิดไฟรอไว้แล้วค่ะก็เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะเราก็ได้ละในระหว่างที่เราทำกาแฟอยู่เนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะทำนมนะคะนมมะพร้าวน้ำหอมของเราเนี่ยค่ะรอกาแฟเราได้เลยนะคะเนี่ยจะใส่ไซรัปมะพร้าวที่1ออนค่ะอันนี้เป็นหัวปั๊ม 7.5 ml เพราะฉะนั้นเราจะใส่มาที่ประมาณ4ปั๊มกับอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราใส่รอไว้ก่อน 1 2 3 4กับอีกนิดนึงนี่นะคะกาแฟมาแล้วเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองค่ะพอกาแฟพอน้ำเราร้อนแล้วก็ ตัวเตาเราร้อนนะคะกาแฟเราก็แบบแป๊บเดียวเราก็ได้น้ำกาแฟออกมาแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเนี่ยก็จะใส่นมสดรสจืดค่ะนมสดรสจืดเราจะใส่มาที่4ออนนะคะ นี่ก็เทนมสดเลยค่ะ4ออน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้หวานมากหวานน้อยนะคะก็ ปรับเพิ่มรสที่ตัวไซรัปมะพร้าวได้เลยค่ะอันนี้นะคะกาแฟของเราก็ออกมาน่าจะหมดแล้ว เราก็มาเทกาแฟลงแก้วได้เลยค่ะ2ออนนะคะ เห็นไหมคะเทหมดเลยก็จะได้กาแฟมาประมาณ2ออนเห็นไหม เตรียมไว้ก่อนค่ะ นี่ก็คน นมกับ ไซรัปมะพร้าวให้เข้ากันค่ะสูตรนี้นะคะอีกทีนึงค่ะแก้ว16ออนนะคะนมสด4ออนไซรัปมะพร้าวน้ำหอม senorita เนี่ยที่1ออนนะคะก็เสร็จแล้วคนให้เข้ากันชอบหวานมากหวานน้อยปรับเพิ่มรสที่ไซรัปได้เลยค่ะนมใส่เท่าเดิมนะคะก็คือ4ออนเสร็จแล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งค่ะเราจะใส่นมแบบนี้ก่อนนะคะค่อยเติมน้ำแข็งแล้วค่อย top หน้ากาแฟค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำแข็งไปก่อนแล้วเราเทนมตามเดี๋ยวมันจะไม่แยกชั้นนะคะก็ใส่อย่างนี้นะคะเอานมใส่ก่อนใส่น้ำแข็งแล้วเดี๋ยวค่อย top หน้ากาแฟ ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมง่ายๆอย่างนี้เลยเทกาแฟตามได้เลย2ออนที่เราทำเอาไว้ค่ะอันนี้ก็เป็นแก้ว16ออนเรียบร้อยละพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแก้ว22ออนกันบ้างค่ะหลายๆร้านก็ขายแก้ว22ออนเนาะ22ออนนะคะเนี่ยก็จะใช้เป็น moka pot ตัว6 cup นะคะที่ใช้6 cup เพราะว่า1คือเราสามารถที่จะใส่กาแฟได้มากขึ้นคือจริงๆถามว่าสูตรที่เราใช้เนี่ยเราใช้ moka pot 3 cup ก็ได้นะคะแต่คือพอเป็น moka pot 3 cup ปุ๊บปริมาณกาแฟของเรามันก็จะเท่ากับแก้ว16ออนซ์ซึ่งมันก็จะแบบไม่ได้เข้มข้นมากอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอยากได้กาแฟที่เข้มข้นมากขึ้น ก็เลยใช้เป็น moka pot 6 cup แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาปรับสูตรของน้ำตามสูตรกาแฟที่เราอยากจะได้นะคะ moka pot 6 cup ค่ะเน่จะใช้กาแฟเนี่ยใส่ลงมาที่ 22 กรัมนะคะ ตัวกาแฟเอสเปรสโซ่คั่วเข้มเนี่ยแหละค่ะ ก็ใส่มาเลยนะคะ 22 กรัม ตัวกาแฟคั่วเข้มนี่ก็คือเรียกว่าหลายๆคนจะชอบค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นกาแฟเข้มๆนะคะ แล้วก็ไม่ติดเปรี้ยวเลย 22 กรัมนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จัดการบดเลยค่ะ ถ้วยที่เราตวงกาแฟกับถ้วยที่เราใส่ผงกาแฟอย่าใช้ใบเดียวกันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเราใส่กาแฟพอเราเทลงไปเนี่ย เดี๋ยวผงกาแฟค่ะ มันจะไปเกาะติดเฟืองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้เฟืองเราเนี่ยไม่คมนะคะ ก็คือจะมีพวกผงกาแฟเกาะติดนะคะ แล้วก็จะทำให้เราได้ไซส์ผงกาแฟที่ไม่สม่ำเสมอปริมาณกาแฟก็ไม่เท่าเดิมนะคะ กาแฟเราได้มาแล้วค่ะ น้ำกาแฟนะคะ สูตรนี้เราต้องการน้ำกาแฟที่ 3 ออนซ์ค่ะ พอเป็น 3 ออนซ์เนี่ย เน่ก็เลยจะใช้น้ำร้อนนะคะ ที่เราจะมาใส่ในหม้อเนี่ยค่ะ ที่ 4 ออนซ์ค่ะ นี่ก็เทน้ำร้อนมารอไว้เลยนะคะ 4 ออนซ์ ตวงเลยค่ะ เราตวงแต่ละสูตรแต่ละสูตรแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าน้ำกาแฟเราเนี่ยเหมือนเราชงจากเครื่องเลยนะคะ ก็คือจะผ่านกาแฟที่มันเท่ากันทุกแก้วทุกแก้วค่ะ อย่างนั้น แล้วเราก็มาปรับความเข้มข้นของน้ำกาแฟตามแต่ละสูตรของเรานะคะ ซึ่งกาแฟตัวนี้ค่ะเน่ใช้ที่ 22 กรัมนะคะ ก็ทีนี้กาแฟของแต่ละคนนะคะ ใช้สูตรของเต็งได้เลยนะคะ ว่ากาแฟของเราอร่อยที่กี่กรัม 20 กรัม 22 25 เอาสูตรของเต็งได้เลยนะคะ กาแฟของเต็ง ตอนนี้นะคะนี่ก็เปิดไฟรอเตาเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่กาแฟลงไป แล้วก็ปิดหม้อ โอเค พอเราปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ วางได้เลยค่ะ ตั้ง ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำนมมะพร้าวกันดีกว่านะคะ นมมะพร้าวค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ เน่จะใส่ไซรัปมะพร้าวมาที่ 40 ml นะคะ ก็คือประมาณ 5 ปั๊มครึ่งค่ะ เดี๋ยวกดเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ 3 4 5 5 ปั๊มครึ่งค่ะ นมสดค่ะ เน่จะใส่มาที่ 5 ออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เทนมสดใส่เลยค่ะ 5 ออนซ์ อันนี้ 3 ออนซ์นะคะ แล้วก็อีก 2 ออนซ์ เพราะฉะนั้นใครอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มรสเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็รอกาแฟได้เลย อย่าเพิ่งรีบใส่น้ำแข็งนะคะ เราก็รออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรารอกาแฟเขาออกมาค่ะ เสียงกาแฟมาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะออกมาแล้ว โอเค กาแฟออกมาแล้ว เดี๋ยวเราปิดฝากันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพวยพุ่งค่ะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตนะคะ แล้วเราก็เบาไฟลงมาไฟกลางนิดนึงค่ะให้เขา แรงดันให้เขาดันน้ำผ่านกาแฟต่อมาเรื่อยๆค่ะ จนเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงน้ำมันก็คือจะแบบหมดไปเงี้ยนะคะ แต่อย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นเลยนะคะว่าก็ไม่ได้เสียเวลาเท่าไหร่เลยนะคะ ในระหว่างที่เราชงกาแฟเราก็มาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นรอไว้เลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำแข็งเอาไว้ได้เลยค่ะ กาแฟมาแล้ว ได้แล้วนะคะ มาดูกัน ปิดไฟ ดูนะคะ เราได้กาแฟมาที่ 3 ออนซ์อย่างที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ เทหมดเลย ไม่เหลือเลยนะคะเนี่ย ไม่เหลือน้ำแล้ว ได้ 3 ออนซ์พอดีเลย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ตามสูตรที่เราอยากจะได้เลยค่ะ กาแฟเข้มๆนะคะ 22 ออนซ์ต้องกาแฟเข้มๆหน่อย เทลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกับเมนูลาเต้มะพร้าวน้ำหอมง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไปลองทำขายกันดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าได้กาแฟเข้มหวานมันยังไงบ้าง มาชิมกัน เดี๋ยวชิมแก้ว 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ ชิมนมก่อนดีกว่า เป็นนมมะพร้าวที่แบบจริงๆอันนี้หวานนะคะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าคือแต่จริงๆเนี่ยเป็นคนไม่กินหวานมากขนาดนี้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าเวลาที่เราทำขายอะค่ะ สูตรแบบนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนแหละ มันหวานมันแบบ เป็นแบบความนมมะพร้าวเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราใส่กับกาแฟนะคะ พอเราผสมกาแฟลงไป เป็นลาเต้เลยเห็นไหม พอใส่กาแฟลงไปผสมนี่คือหวานมันหอมดีหมดเลยค่ะ ความเข้มของกาแฟไม่หลุดไปเลยนะคะ ก็คือกาแฟก็ยังได้เข้มอยู่ แล้วเราก็ได้ความหอมมะพร้าวเข้ามาด้วย หวานมันว่างั้นคนเลยแล้วกัน <laughs> เพราะว่านมมะพร้าวมันก็จะหวานหอมมะพร้าวเขาอยู่แล้วอะค่ะ เราเอาแบบเป็นรสชาติที่เราดื่มจริงๆเนาะ คนเลย เป็นลาเต้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ อร่อยนะเนี่ย ดื่มง่ายอะ คือสายลาเต้นะเนี่ยว่าพอเราเปลี่ยนมาเป็นแบบพวกเมนูอย่างเงี้ยค่ะ มีความใส่ไซรัปนู่นนี่นั่นนะคะ ทำให้เราได้ เมนูใหม่ๆ แล้วก็ดื่มง่ายๆ อร่อยๆนะคะ จะได้ไม่เหมือนลาเต้ปกติที่เราดื่มกันปกติทั่วไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยด้วยนะเน่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเมนูลาเต้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ที่เราชงกาแฟมาจาก moka pot นะคะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ทำง่ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็มีตัวช่วยแค่เป็นไซรัปมะพร้าวน้ำหอม senorita แค่นั้นเองนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ร้านที่ขายกาแฟด้วยหม้อต้ม moka pot หรือว่าเราจะชงทานอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ ถ้ายังไงลองทำแล้วชอบไม่ชอบมาบอกกล่าวกันได้เลยค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเน่เพิ่มเติมยินดีมากๆเลยนะคะ มาบอกกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะได้ปรับปรุงนะคะ แล้วก็อยากจะให้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรืออยากจะให้มาแชร์เมนูใหม่ๆอะไรก็บอกกันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆนะคะ มาแชร์ให้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับเมนูลาเต้มะพร้าวน้ำหอมแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ที่เราชงมาจาก moka pot แบบนี้แหละนะคะ เรียบร้อยละ ถ้ายังไงแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ